Welcome to Hong Kong.
จำได้แล้วกินที่ไหนซื้ออะไร ใครใครจะฝากเงินอาม่ามาช้อปปิ้งบอกได้นะ ไม่ขัดข้อง
โอ้
ร้าน kai kee noodle นะคะ
นี่เอ้ยนี่อะไรอ่ะ
นี่ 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 pineapple bun
pineapple bun นี่นี่เอง
นี่ มาใครลองชิมดู
อืม
เป็นไง
อร่อยอ่ะ กรอบมากนุ่มในมากทีนี้ ฉ่ำมาก
อืม
อืมอร่อย
เดี๋ยว pineapple bun นะเขาบอก คนฮ่องกงชอบกินมาก
อืมอร่อยเนาะอืมอืมอร่อย พรุ่งนี้กินอีก
สั่งอย่างเยอะ
เอออีกแล้วอ่ะ
ปลาโอเคได้ไหม
ปลาชิ้นเบ้อเร่อเลย อร่อยนะ ทอดกรอบ
有让你爱你鸟人这手就靠度 nights and out to we buzzing with me all night Alleys where secrets hide.
อืม
เมื่อกี้ก็กินข้าวเสร็จแล้ว
อ่าร้าน red tea เมื่อกี้ร้อยเจ็ดสิบสี่เหรียญ ตอนนี้ อยู่รถใต้ดิน เดี๋ยวมาไต่
เดี๋ยวมาด่า
เดี๋ยวไปสถานี sha tin
sha tin เราจะไปไหนกันนะ
วัดหมื่นพุทธ พระหัสศุกร์เสาร์
ศุกร์เสาร์
วัดนี้ไม่ค่อยมีคนไปเท่าไหร่คนไทยอ่ะ
เติมเงินก่อนเหรอ
ใช่เดี๋ยวเติมเงินบัตรออคโตพุสก่อนนี่ ของอาม่า อาม่าเห็นเป็นเขียนว่า elder อันนี้เป็นของ
อ๋อ
คนปกติ adult บัตรของยาดานี่นี่บัตรของเด็ก อ่าบัตรคนเด็กกับคนแก่จะ ค่าโดยสารจะถูกกว่า อืม
เอาของเราแพงกว่าเหรอ
ใช่ค่าโดยสารจะแพงกว่า
ทำไมทำหน้าบึ้งตึงจังคะ
อ่า ใส่บาตรไหมว่าให้ใส่บาตรใช่ไหม
<laughs>
วันนี้ใส่หมวกแบบใหม่นะคะ ไม่เหมือนเมื่อวานนี้
คอนเฟิร์ม
หมวกอันนี้เป็นคนแก่ไปหน่อยไหม
ว่าไทยแบงค์
ไม่นะ ดูเป็นคนต่างชาติมาก
ไปความเต็มเลยป่ะ
Mongkok Market, oh the city's alive. From Kennedy Town to Causeway Bay, rolling through the streets where we fly and sway. Hong Kong dreams are the stars we play. You're riding out in your own night and day.
นี่ตอนนี้เรามาถึงตรงทางเดินขึ้นวัดหมื่นพุทธแล้ว
พฤหัสศุกร์เสาร์
อ่า ให้จันทร์อังคารวันเชงเม้งไปเลยเลย
มันเป็นทางขึ้นเนาะ
เราออกจากสถานีรถไฟฟ้าทางออก B นะ แล้วก็ออกทางออก B แล้วก็ตามทางมาที่ห้างไอแกรนด์ central สักอย่าง
ใช่ค่ะที่มีอีเกียด้วย
อืม อืม ตรงนี้เป็นทางขึ้นน่ะ นี่
เฮ้ยนี่
ตรงนี้เป็นทางขึ้นวัดแล้ว เปิดเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นทุกวัน ตรงทางขึ้นก็จะมีพระเนี่ยเห็นไหม
Mongkok Market, oh the city's alive. From Kennedy Town to Causeway Bay, rolling through the streets where we fly and sway. Hong Kong dreams are the stars we play. You're riding out in your own night and day. Dim sum breakfast.
เหนื่อยไหมมา
เหนื่อย
สบายสบาย อย่าไปคง อย่าไปเครียด
อย่าไปคงอย่าไปเครียด
เป็นไง
เหนื่อย
พักทุกจุดพัก ดีดีนะยังมีจุดพักบ่อย
เออเออ
มีใช่ มีจุดพักอยู่เรื่อย
ไม่ต้องรอถึงคนแก่แล้วค่ะวัยรุ่นก็ยังไม่ไหว
ๆอืม
เออ
เนี่ยข้างบนไปอีกไกลแค่ไหนไม่รู้นะ สู้ไหม
อาม่าบอกว่าทำไมแม่ชื่อหญิงทำไมลูกไม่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 มีหอหีบยอยอหญิงด้วย ก็เลยชื่อหยงกับหยอง
อ้าว หยอง
หยอง อันนี้หยง
หยอง หยองกับหยอย
หย่อยหมด
หยอยหยองหยอยไงหยองหยอย
หยอง หยอย หยอง หยอย หยอง หยอย
เดินต่อไหม
แต่ข้างบนสวยนะ
อืม
เดินต่อไหม
อืม ไปยังไงเราจะไปก่อนเลย
ค่อยๆเดิน ไม่ต้องรีบให้มากค่อยๆไป
หนูไปละ
ไป
ยังไม่สุดอีกเหรอ
ไม่สุดอีกเหรอเอามา
อีกกี่ตอนอีกกี่ตอน
ไม่แน่ใจโหไม่ได้มาต้องแบบ เป็นสิบปีแล้วว่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
เหนื่อย
เนี่ย ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ขึ้นไปขออะไรก็สมความปรารถนา
ได้โอเคไปสู้ตาย
ถ่ายคนพักเหนื่อยไง
ใช่ไหม
ใช่ เราถึงทางเข้าวัดแล้วนะ เดินขึ้นมาใช้เวลากี่นาทีได้
นาน เรานั่งพักด้วย
Temples whisper tales from long ago. City's heartbeat in the lights that glow. You're under and you're in the
อ่ะแปลงร่าง
นี่อยู่โห คือถึงทางจะไกลนะคะ แต่ว่าถ้าเราขึ้นมาถึงอะจะบอกว่ามันสวยมาก แล้วก็จริงๆ ด้านในเมื่อกี้ไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ เขาก็คงคิดว่าอยากให้เรามาดูด้วยตาตัวเองนะคะ
อืม
แต่สวยมากจริง แล้วก็หุยบรรยากาศรอบนอกนี่สวยมากทุกคน
อ่ะอยู่สูงใช่ไหม
เกาะฮ่องกงเป็นอะไรที่ใช่ อยู่สูงแล้วก็แบบ สวยมาก
ก็ยังมีพระมีเทพอีกหลายองค์ให้ไหว้นะ เนี่ย
นี่ไงเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยวิวตรงเนี้ยสวยมาก
วันนี้มาเรามาไหว้หมื่นพุทธเขาจะมีที่สำหรับไว้อัฐิของบรรพบุรุษของคนฮ่องกง ตรงที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย
เราเดินไป
คือเขาจะเป็นที่เป็นช่อง สำหรับไว้อัฐิ สวยงามเป็นช่องช่อง ป้ายเห็นไหมเขาจะเขียนชื่อเอาไว้ข้างใน ด้านทางข้างใน ก็จะเป็น ป้ายวิญญาณ จะไม่เหมือนกัน
อื ม คนละแบบ
ใช่คนละแบบจะเข้าไปดูไหมป้ายวิญญาณ ของเขาแล้วเราเดินไปดูกันเนาะ
ลืม ไม่ถ่าย
อยู่ฮ่องกงเลยฮะ มาไหว้พระสูงมาก ไหว้เสร็จดูวิวแล้วก็ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
อันนี้มื้อกลางวัน ซิมโฮวา ฮะเก๋า มากินเลย
อร่อยไหมม่า
อร่อยมากเลย
ติ่มซำสมใจ
หมูแดง
ไม่ได้
มันมันเนื้อเนื้อ ฉ่ำๆเลย
กิน กิน อุ้ยร้อน <laughs> อาม่ากายออกมาเลยอ่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
ตอนนี้อยู่บนรถราง
เรือมารถรางแล้ว เป็นครั้งแรกที่นั่งรถรางเลยเนาะที่ฮ่องกงใช่ค่ะ
อืม นี่นั่งชั้นสองนะ
ใช่ วันนี้อากาศดีด้วย
อ่ะ
Mongkok Markets, oh, the city's alive. From Kennedy Town to Causeway Bay, rolling through the streets where we fly and sway. Hong Kong dreams are the stars we play. You're riding, you're in, you're all night and day. Dim sum breakfast greets the dawn so sweet. Soft rain kisses on the busy street.
กินเยอะมาก เป็นการสรรหาของอร่อยที่ขึ้นเขาเยอะมาก ต้องอร่อยมากๆแน่เลย <laughs>
อืมอบใหม่ๆเลย
Okay, thank you.
ได้แล้ว
มาแล้ว ขึ้นเขาไกลมาก bakehouse ค่ะทุกคน อบใหม่สดมากๆ ออกจากเตาเลย น่ากินมาก
ชิ้นละเท่าไหร่นะ
สิบสองจุด
สิบสองจุดห้าไหม
ใช่สองจุดห้าค่ะ
สองจุดห้า
มาเลยหกชิ้นเต็มเต็มโอ
กรอบ้มากอ่ะ
ใช่อบใหม่เลย
แต่เขาบอกร้านนี้อร่อยนะ
อร่อย อืม
อ่ะยาดากินคนละชิ้นไปเลย
ยาดาดูไป อ่า
ทาร์ตไข่ bakehouse
เป็นไงคะโอ้ นุ่มมาก
ข้างในมีคาราเมลด้วยไหม
ใช่ไหม
หอมอ่ะ
หอมเนาะ
หอมใช่ไหม
อันนี้ฟ้าให้อะไรอะไร
โอ้น่ากินอ่ะ
อืม
หน้าไหม้เชียว
ใช่ หมายถึงโยดาเหรอ
ฮะ <laughs>
เออ
<laughs> ไงโอ้ สุดไหมื
อ ม
คุ้มค่าการขึ้นเขาไหมมามากขึ้นเขาเนี่ย คุ้มไหมลูก
อร่อย อืม ข้างในนิ่มมาก
อืม
กรอบมันกินกลับไปได้ยินเสียงไหม
กลับนอกนุ่มนะ อืม
อืม
นี่ค่ะ อืมน้องเหลือง
อ่ะ
อืม
เป็นไง
อร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
อืม อืม คุ้มค่ามาก
อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน kai kee noodle นะคะ เขาบอกว่าลูกชิ้นปลาหมึกอร่อยมากตัวเองนี่ และนี่เราก็มาถึงร้านแล้วนี่ค่ะลูกเบลเลอร์เลย
อ่ะ
อ่ะเอาเร็วพร้อมกินนี่บะหมี่บะหมี่เนื้อค่ะทุกคน กินกันกินกัน
ข้างหลังคือจะกินแล้วเนี่ย
สั่งอะไรมาบ้าง
นี่ค่ะบะหมี่บะหมี่แห้งใช่ไหม
ลูกชิ้นปลาหมึก เส้นเหมือนบะหมี่เป๊าะฮะ
ใช่ใช่เส้นมันจะแบบนี่หน่อยอ่ะใหญ่กว่าบะหมี่
ร้านนี้
อันนี้คือเป็นนี่
บะหมี่ บะหมี่เนื้อตุ๋น
ใช่เนื้อตุ๋นค่ะ
ร้านนี้
เขียดิ
กินนี่ไง
บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง อ้าวโหสามัคคีกันมาก ดีไหม ลองชิมเนื้อดู
นะคะเนื้อ ไม่เริ่มเลย อืม เออทำให้ผิดหวังเลยเนื้อนิ่มมาก
การอะไรไหมคะ
เกาลัดนี่ค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ นี่ไงคะ
วันที่
สี่ วันนี้เราจะกลับแล้วค่ะ เออเราคิดถึงใครเอ่ยเธอว่าเราคิดถึงใคร
เราคิดถึงใคร
อ๋อเธอบอกเราหน่อยเราไม่กล้าพูด
<laughs>
เราคิดถึงอากง เธอบอกเราหน่อยเราไม่กล้าพูดเราคิดถึงอากง
ฟ้ากับหมาอยู่กันสองคน
แล้วไงจูจีกันแล้วลืมพวกเราเลย นี่นี่นี่มาห้านะไม่ใช่มาสองนะเดินไม่ไม่ไม่รอเลยนะ
เอาเขามาฮันนีมูนกันไม่รู้เหรอ
เอาไม่บอกเขาบอกเขาฮันนีมูน อ้าวอร่อยไหมเสือลูกเสือมาไม่มีมือ
วันที่สี่
เย้
วันนี้กลับแล้ว อยากกลับยัง
ยัง
อยากกลับยัง
นี่แม่อันนี้อะไรเหรอ
อร่อยนะ
ก็อะไรเนี่ย
คือไม่ใช่ปากก็ได้เนี่ย
อร่อยเด้อ นี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไข่
อะ
เป็นรูปแบบมิกกี้เมาส์อ่ะ
อ๋อ เป็นมิกกี้เมาส์
ไหน อ่าน่ารัก
มิกกี้เมาส์ลูกอม
นี่ ซื้อ apple bun มา แบบที่
pineapple
เออ apple bun
ไม่ pineapple
<laughs> มีเนยด้วย
สิบสี่เหรียญอร่อยมาก
ซื้อมาอีกแล้ว
เมื่อวานก็กินกินที่ร้านวันนี้
พรุ่งนี้กินอีก
ซื้อแบบ take away อ้าวยาดากิน
กินก่อนเลยเหรอ
นี่ไงแฮชแท็กเบียร์คนมายืนเข้าคิวแล้วอะ ไม่กินโจ๊ก ตอนนี้มารอคิวอาหารเช้ากันกินโจ๊ก master congee
เออ
อยู่ตรงจิมซาจุ่ย
จำได้แล้วกินที่ไหนซื้ออะไร ใครใครจะฝากเงินอาม่ามาช้อปปิ้งบอกได้นะ ไม่ขัดข้อง
ให้ยี่สิบ
ฮะ
บาท
โอ้อย่างน้อยที่สุดให้อาม่าสักสองพันเหรียญนะ
โอ้
ชิมเลย
รอมันเย็นเหมือนว่า
มาแล้ว อันนี้โจ๊กหมู
ได้ปะ อืมอร่อย
ไม่กินนี่เราไม่กินแป้งหัวหรอก
หมูอร่อย
โจ๊กหอมไหม ครับ
ตรงนี้ ตั้งอยู่นี่ อ่ะ นี่อะไร
นี่น้ำเต้าหู้
นี่ดังเข้ากิน
น้ำเต้าหู้เย็นชิม
ว่าน้ำเต้าหู้เขาเป็นยังไง
You're running and you're just show to Kowloon nights and out to we buzzing with me all the time. Alleys where secrets hide. Mongkok markets, oh the city's alive. From Kennedy town to Causeway Bay, rolling through the streets where we fly and sway. Hong Kong dreams.
ตอนนี้กำลังซื้อลูกชิ้น เขาบอกว่าลูกชิ้นอันนี้อร่อย แล้วก็ไส้กรอกไส้กรอกของไต้หวันนะคะ ไม่ใช่ของเรา โอเคไป
อ่า นี่
ร้อนนะ
ลูกชิ้นปลาอ่ะ
มันข้างนอกอ่ะ มันกรอบๆข้างในมัน
เผ็ดปะ ไม่เผ็ดมากเลย
ร้อนมาก
ร้อนอยู่
แล้ว อืมอร่อยนะ
ไม่ได้นะไส้กรอกอ่ะ
นี
เอ่้ยนี่อะไรอ่ะ
มันมีโอริโอด้วย
โอ้
สิบเหรียญเองไง
ย
จริงเหรอ
ใช่ถ้าเป็นโคนอ่ะเก้าเว้ย อันนี้ลดจากสิบหกมั้ง มันลด
น่ากินมาก
มันลดจากสิบหกจุดห้าเหลือสิบ
เออน่ากินอ่ะเออเออน่ากินน่ากิน
มันเหมือนโยเกิร์ตเลยอะ
เป็นโยเกิร์ตปะ
เออโยเกิร์ตเลย
มันเป็น
ให้แม่กินก่อน
เฮ้ย
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล
สตรอเบอรี่หน่อย
เออ
อ่ะ
อร่อย
อ่ะ
อืม
อันนี้คุ้มอ่ะ สิบเหรียญมันถูก
เออ
นี่เหรอ
อ่าสิบเหรียญนะสี่สิบกว่าบาทเองอ่ะ
เออเออไม่แพง
ดูคนดิมีเข้าคิว
อืมอืมอร่อยนะ อืม
ปักเลยไป
ขอโอริโอได้ไหมเจ๊
อืม
ไม่ได้
คนละครึ่ง
ได้
นี่เราต่อแถวนะคะซื้อคุกกี้เจนนี่ค่ะไม่น่าเชื่อว่ามันหายากแล้วเราดูดิดูทุกคนมายืนรอแบบ
อยู่ลึกลับในชั้นสอง
ใช่แปลกมาก
อ่า
คือตอนเข้ามาไม่คิดเลยว่าจะมีร้านแบบนี้เกิดขึ้นอ่ะ
อาคาร อาคารมิราดอร์
อาคารมิลาดอร์เหรออุ๊ยแต่ดูคนดิตั้งใจมาซื้อมากคือต้องเป็นคนที่ตั้งใจมาซื้อมากดูดิ ไม่มี Delivery มารับแล้วก็ต่อแถวนะทุกคนแล้วมาต่อแถว
เดี๋ยวดู หาดูแถว
ยาวไหม
ยาว
ยาวมากใช่ปะแต่เขาบอกว่าคิวมันจะรันเร็วมาก
เมื่อกี้ซื้อนี่มาแล้วร้านข้าง
เราก็เลย นี่นี่นี่ร้านข้างๆก็อร่อยมากเมื่อกี้ยาดามาให้ชิมอยู่
ๆเนี่ย
อุ้ยแบบว่าชอบกินที่บ้านเราชอบกินถั่ว มันเป็นทาร์ตเหรอ
ใช่ทาร์ตเป็นถั่วรวม
เป็นทาร์ตถั่วเหรอ
ใช่อร่อย
กล่องเท่าไหร่อะคะ
อันนี้สองสองอันสองร้อยเก้าสิบแปดเหรียญ
อ๋อสองอันสองร้อยเก้าสิบแปดเหรียญเออ
ถ้าอันเดียวร้อยห้าสิบเก้า
แต่อร่อยนะ
อร่อย ก็มาทั้งทีลองซื้อไปกินดู
อืมคือทริปนี้เน้นกินค่ะไม่เน้นช็อป
two hundred ten.
two hundred ten
ไม่มีถุงเหรอ
ไม่มีถุงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บเงินแป๊บ
อ่ะ นี่ได้แล้ว
อันนี้ของจริง
อ่ะ
ของจริงแท้
อันนี้รวม
รสรวมเอ้ยแต่กล่องน่ารักมาก
รวมสี่รส
ทำไมมันคว่ำมาอย่างนี้อายุรักถือให้มันมาก่อน
อันนี้ อันนี้แมคคาเดเมีย
อ๋อเอามากินค่ะแม่ค่ะได้ไหม
นี่ ของม่าเหรอ
แมคคาเดเมียใช่อันนี้ของเรา
น่ารักทำไมกล่องน่ารักอ่ะ
ของน่ารักเนอะ อันนี้มาได้ คือมาที่ฮ่องกงเราจะต้องมีถุงมาสำรองด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากเสียเงิน
นี่ร้าน jenny ข้างๆก็เป็น tart addick ซื้อสองร้านแล้ว อ่า
ว้าว นี่
ใหญ่
เกี๊ยวน้ำ ข้าวหมูแดงกับห่าน
หมูห่าน
ใช่ แล้วก็อันนี้เป็น
แกงกะหรี่เนื้อ
แกงกะหรี่เนื้อเปื่อย
ก่อนกลับจากฮ่องกงเราต้องกินเกี๊ยวกุ้งก่อนนะคะ
ๆ นี่คือห่านค่ะ
ห่านนะอาม่ากินห่าน
อร่อยค่ะ
นี่โยลา แกงกะหรี่เนื้อ ชิม นี่ให้ อืม
เป็นไงต้องลองนะอร่อย
เนื้อนุ่มมากเลยนะ
อืม
หวาน
อืม
ทำไมน้ำมันร้อน มีกุ้งความ หมูแดง
ตรงนี้ไอ้น้ำจิ้มหวานอร่อย
อร่อยนะ ทานอ่ะ
อืมหวานอร่อยนะ ต้องจิ้มน้ำจิ้มหวาน
เหมือนเป็ด คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ไม่เหมือนกัน
ร้านชื่ออะไรนะ
งวงกี่
งวนกี่ tsim tsa tsui อยู่ตรงข้าม เกาลูนพาร์คเดินเข้าซอยมาได้เลย
อร่อยนะ กลับแล้ว สนุกมากค่ะ อากาศดีมาก เอาไว้มาอีก
ตอน ตอนนี้ขึ้นรถบัส เอ ยี่สิบเอ็ด
ใช่ค่ะ จะไปที่สนามบินเนาะ
Temples whisper tales from long ago.
กำลังจะกลับแล้ว ตอนนี้อยู่สนามบินนะ
อืมอันนี้น่ารักอ่ะ
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งดิสนีย์ช็อป
เอออันนี้น่ารัก
น่ารักไหม มีกล้องด้วย ลูกอม เนี่ยเป็นเป็นอย่างเงี้ย
อืม
The city's heartbeat in the lights that glow. You're under and you're in the hand in hand.
ตอนนี้เรากำลังจะกลับ
กลับบ้านแล้ว สนุกมาก คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ YRD Studio
ว้าว กดไลค์ กดแชร์กด subscribe
ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
สองใช่ไหมหญิง สองใช่ไหมไปห้องน้ำก่อน
บ๊ายบาย
ไปไหม
บาย
You're under and you're in just show to Kowloon nights and tsuy buzzing with me all night. Alleys where secrets hide. Mongkok markets, oh the city's alive. From Kennedy Town to Causeway Bay, rolling through the streets where we fly and sway. Hong Kong dreams are the